สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ วันนี้ส พาโชคกสีพาพี่น้องมาเบิ่งภาพบรรยากาศที่นครพนมครับซึ่ง ได้รับ ความอนุเคราะห์จากกาพารวยได้ส่งมอบมาให้ครับมาฝากพี่ฝากน้องครับ ครับ ตามส พาโชคมาครับพี่น้องสิพาไปเบิ่งภาพบรรยากาศที่นครพนมไปพร้อมๆกันครับที่อาจารย์สงวนพร้อมทั้ง คุณชัยญาครับเพิ่นไปที่นครพนมครับ ว่าสิเป็นจังใดพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องนะ
เกลี้ยงแผงมีจากแผงกับ1 2 3 4 5 6 7มี5แผง40หมดเลยครับบัดนี้ เกลี้ยงเลยเกลี้ยงแผงเหลืออีกบ่ครับ40อ๋อผมมีซ้ำนี่ครับผม <laughs> ผมก็จะ ได้โชคน้ำเพิ่นนั่นแหละ อ๋อ40ครับ ครับผม ได้โชคน้ำเพิ่นนะเดี๋ยวเพิ่นสิว่า ให้แล้วคือบ่พากันเอา เอ้าอาจารย์เพิ่นก็เอาแล้วคุณชัยยาก็เอาแล้ว เอาไปหมดแล้วครับผม ครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับมันสิบ่พลาดจากทางช่องกล้าพารวยครับผม ครับ4004อยู่นี่ก็มีครับผม
มีหมด
อ๋อ ครับ อ๋อ04 06เอาผมสิได้ฟังคักๆบัดนี้
จ้าสู้เลย
โซเลย
โซให้มัน
กลับไปน้ำเนี่ยจะน้อย
จ้า
เดี๋ยวว่าวันนี้ถ้าอยากรวยรอเอาน้ำเพลิน
จ้า
เดี๋ยวว่าถ้าอยากรวยอันนี้ของอาจารย์อยากทุกข์
ค่ะ
ผู้ใดอยากทุกข์มาซื้อนี่ผมอยากรวยก็เอา
อ๋ออยากรวยมาเอาน้ำคุณชัยยา
สุขความเจริญเด้อรวยเด้อ
สาธุ
ได้ลอตเตอรี่คนละใบไป
ได้แล้วครับ
ได้แล้ว
แล้วก็โทรมาเดี๋ยวไลน์มาวันที่16เดี๋ยวอาจารย์บิดเสีย
ค่ะโอ
อาจารย์เหยียบให้ผมจักบาทได้เป็นยัง
เหยียบที่เหยียบ
เหยียบเลยครับ
โอ้ใส่หลานของนายกาคือ
มันเหยียบบ่ลงมันบ่มัน04ไป
เอาแม่น อาจารย์ก็ว่าจังสั้น
เหยียบเลย
นั่นน่ะเอาเหยียบอีกอันนี้นี่เอา
นี่
เหยียบน้ำกันนะครับ
เอาเลย
นี่ครับผม
ได้แล้วได้แล้ว ได้เป็นเงินแล้ว
เหยียบว่าเหยียบกันที่ให้อาจารย์เหยียบให้แล้ววันนี้
นี่
ครับอันนี้ก็บรรยากาศ
อาจารย์เหยียบสองให้ นายใหญ่อยู่ในคำชะโนด มันเขียนมา256กูเหยียบบ่ลงกับ265เหยียบตึมแล้วอยู่เลย
ว่างไงครับ
นาน
บัด
อ๋ออยู่เลย
เออเห็นบ่
ออก 678 265มันได้25 ล้านเนาะ
โอ
อาจารย์ละนั่งหัวเราเป็นไรนั่งสะใจเพิ่นว่า
้ สาธุเหยียบแล้วผมก็สิได้ไป
วันนี้ ก็มันก็สร้างเด้สร้างจากต้นไห้
เจอกันเนาะ
ครับผม
ต้นใหญ่ออกมาฮอดหน้าประตูของกัก บัดนี้อาจารย์ไปแม่นว่าล่ะไปฮอดวัดอีนางปั๊บมันเห็นนั่น อาจารย์นั่นอย่างอีกมันนั่นแบ่งพันอยู่หั่นมันว่าน่ะ มึงเอาแบ่งพันมันหยังวะนี่ฮู้จักหน้าที่ตัวพนั้นน่ะต้องเขียนอย่างนั้นได้มันก็เป็นล้านหมดได้เท่าละ5 ล้าน10 ล้านอยู่หั่น
โอ้5 ล้าน10 ล้านเลยบัดนี้ ครับ
ก็ซ้ำว่าง่ายก็เป็นถึงลูกศิษย์เป็นถึงเอี้ย
ครับ
ไม่มีปัญหา เขามีนายทุนเด้อ
อ๋อครับผม
นายทุนสำรองไม่ต้องห่วงเบิกได้
ครับ
เอาแป้งหูเอาเลยแป้งโพเอา
ขูดเลยครับ ครับ
เพราะว่าต่อไปคืออาจารย์ก็ว่าง่ายว่าไม่มันต้องแทนล้ำ
ครับ
อาจารย์ที่สวดบารมีงั้นเลยว่าทรัพย์ภายนอกให้มันหลายๆที่สุดของเราไม่ได้ช่วยผู้อื่นได้
ครับ
ของอาจารย์มันสิล้นอยู่
อ๋อ
ถ้าบวชมาล้นอยู่
อา
อาจารย์ใหญ่ก็ทรัพย์ภายนอกของ สมณะเยอะมาก
แม่นครับผมก็สิตรง
ไทยทรงผลนี่แพ้ไทยคำตนาเด้เข้าใจบ่
ครับ ครับ
เป็นท่านเด้
ผมก็สิได้ตรงไปฝาก FC ครับ <chuckles> ครับ
นี่ถ้าไทยเฮาเว้าเพิ่นสิว่าพระเคยเว้าดูแท้เพิ่น
<chuckles> ครับ <chuckles>
วันนี้กัน
ครับผม
เจ้าล่ะ
ออกทางอากาศด้วยอาจารย์
บ่เป็นหยังนำไปโลดเดี๋ยวอาจารย์ไล่เขาเดี๋ยวเพราะว่าวันนี้อัน พระนายกเดี๋ยว
มันไปก่อนเลยค่ะกลับแล้ว
ขึ้นรถไหมขึ้นรถไปเลยเพราะอาจารย์ก็ร้อยลงบนร้อยอย่างนี้ไม่สิไปเนี่ยมันสิทำ
ไป
ครับ
ไป
ผมสิตามอาจารย์แม่นบ่ครับ
ไหวบ่
ไหวครับ
ลูกเต้าเล่าหลานกินข้าวกินน้ำยิ้ม
กินเรียบร้อยแล้วครับผม
สิบ่ได้ห่วงกันใดมีหยังก็โทรหาอาจารย์โลด
ครับ ครับ ครับผม ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับก็พบกันอีกเช่นเคยกับกาพารวยครับมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งว่าเพิ่นพากันรุมซื้อเลขตัวใดเนาะครับเนาะว่าเพิ่นซื้อตัวใด ครับก็มาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับว่า ได้ตัวใดเนาะครับเนาะเลขนี่
ครบแล้ว
ครับสวัสดีครับ
เอาไปถอนให้เราเอาไปถอนให้เรา
อ๋อ
ไปคืน เอาไปคืนเอาไปถอนเอาไปคืนเอาไปคืน
อ๋อ ได้มาแต่ไสเนาะครับเลขตัวนี้
นี่แหละก็จับเอาที่นี่แหละ
น้อง อ๋อจับเอาอยู่นี่แต่เลขคืองามแท้ครับได้ อ๋อ
340นั่นเลยเหรอ
เลข คือมีแต่เพิ่นเอาแต่40แต่เพิ่นมาแต่ไสครับ
เดี๋ยวผมเอาเงิน
<chuckles> เอ้ยได้มาแต่ไสน้อนี่เนาะ
ใส่เงินแม่จะเอาเงินไปจ่ายค่าลอตเตอรี่
อ๋อตัวใดน้อครับเนาะ
ภาพไปน้ำรถน้ำลาไปจะซื้อน้ำเด้อ
มาขออีก
อ๋อ ได้ตัวใดครับผมขออนุญาตเบิ่งแหน่เด้อครับเด้อ4004 อ๋อ
นะเอาเงินมา
ว่าหันมันออกตัวนี้แม่นบ่ป้า
บ่นี่ค่าน้ำ
ครับ
ว่าหันมันออกตัวนี้เห็นบ่
ค่ะ
ตัว
โอ้มันออกตัว
วันนี้มันจะออกตัวนั้นล่ะ
แมน
จ้า
ออกตัวนี้กลับบ่ครับ
นะ
กลับบ่เลือก
ว่าหันมันออกตัวนี้มันกลับเด้ว่าหัน 05
แมน
มันออกตัว
แม่นบ่
แมนครับ
นี้50
วันนี้ออกตัวนี้
วันนี้ออกตัว
แม่นกลับพร้อม
กลับพร้อมแม่นบ่ครับอ๋อ 4004ครับคันบ่กลับนะ
กลับมาตัวไปนี่ต้องกลับเด้บ่ไกลไปบ่กลับบ่ได้
ต้องไปกาว
แต่ผมสิกลับไปซื้ออีก ครับผมสิกลับไปซื้ออีกครับผม
ครับ
แม่นบ่กลับแม่นบ่
อันนี้กลับ
อ๋ออันนี้กลับแล้วครับ40 40กับ
อันนี้ยังไม่กลับอันนี้กลับแล้ว
04อ๋อครับ เอากลับไปซื้ออีกครับผมมาที่นี่
อันนี้ไปซื้อกิน
ครับ มีอีกบ่ครับอยู่นี่4004โอ้แต่ผมบ่มีหยังให้แล้วบัดทีนี้ ครับ อ๋อ4004ครับ เอา ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้ออาจารย์สงวนให้มาคร่าวๆว่า4004 4004นี่หมายความว่าจังไดเนาะมื้อนั้นคือบ่ได้ตัวนี้เนาะบัดทีนี้ ครับนี่ก็กำลังคึกคืนอยู่ครับผมกำลัง คึกคืนกันอยู่4004เฮ็ดจังใดผมสิได้บัดทีนี้
อ๋อยาหอมครับผม
อย่าอม
อ๋อยาหอม
โอนอมดิ
อมก็ได้
นึกว่าไปใส่น้ำฝุ่น
แม่น
บ่อยากได้โอ้ย
โอ้เหลือหลายอยู่ครับ4004อยู่นี่
อมเอาก็ได้
40เหลืออยู่เด้อครับเด้ออยู่นี่ครับผม
แป๊บเดียวนึงดอก
โอ้ยอันนี้ก็40คือกันเนี่ยแต่400
โอ้นี่400ครับ ได้หลายแล้วครับได้หลายแล้วเพิ่นอาจารย์มาเปิดให้เที่ยเดียวเกือบหมดแผงครับคัน40มีหลายกว่านี้เกือบ หมดแท้ๆ40หมดแผงเลยครับตอนนี้ เหมาเกลี้ยงแผงครับ อ้าวสิได้ไปเบิ่งอีกแผงหนึ่งว่าเพิ่นรุ่มอีหยังกัน ขออนุญาตนะครับเด้อเพิ่นเอาอีหยังกันอีกครับบัดนี้ <laughs> อาจารย์ชัยยาหยิบตัวใดก็มาติดตามไปพร้อมๆกันครับ
แม่นบ่
40ครับผมโอ้เลขคุณชัยยาครับเลขคุณชัยยาอาจารย์ชัยยาดึงไปแล้ว40ดึงให้ผมจักใบนะครับผมเดี๋ยวได้ โอ้ นี่40กับ04ครับผม
เด็กกูซื้อดอกกันนี่
อ๋อ ตัวใดเนาะครับขออนุญาตเบิ่งนำหน่อยเด้อครับเด้อ <laughs> งามครับงามครับ
ค่ากับข้าว
ครับอ๋อบ่ได้ค่ากับข้าวเนาะครับเนาะ ครับ
เอาหลายๆล่ะ
ครับผม ครับอย่าลืมนะครับเด้อเพิ่นเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับที่บ่ได้พลาดจากทางช่อง กล้าพารวยครับผมมีอีกแล้วครับวันนี้อาจารย์สงวนดึงอีกแล้วครับ
นี่วันนี้ตัวที่ว่าท่านได้ดึง
โอ้นี่ครับตัวใดครับผมที่ว่าได้ดึง
1617
อ๋อผมดึงแล้วครับอาจารย์ที่ว่า ขอนำอาจารย์
สุดยอดอันนี้มันที่ไม่ต้องมาสี่ตัวบนล่างใช่ไหม
สี่ตัวบนล่าง
1 2 3 4
อ๋อ1 2 3 4 4ตัวบนล่าง
16 17งานรู้17
อ๋อ40คือหลายแท้แต่บ่มีเงินเอาบัดทีนี้เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้
อ๋อ
จาน4 16กับ17น่ะ
หันอาจารย์ชัยยามาเห็นนี่เกลี้ยงแผงพุ่นเด้อครับ40หลายบัดนี้พุ่นน่ะ
เออ
โอ
4 ใบครับ 5ใบ
้ยสิได้เฮ็ดจั่งใดน้อสิได้นำเพิ่นบัดนี้ ได้คันว่าเลข4น่ะผมมักเลข 4
เบิด เนาะ เลขสี่เนาะ
เอาจัก2ใบนะครับ เดี๋ยวเพิ่นว่าอาจารย์ชัยยาให้แล้วบ่เอา
ตัวไหนล่ะ
40ครับจะ
เนี่ยครับกันบ่ เลือกเอาที่เอา
เลือกเอาเลยครับบัดนี้ผู้ใดมักตัวใดเลือกเอาเอาแต่4นี่ล่ะผมมัก4
อืมสี่
นี่ล่ะ ครับ ครับผม
ห้าวไปเบิดรถ
บ่ครับบ่หมดครับเพราะว่าผมบ่มีหยังให้เพิ่นบ่
เอา FC อันเด้ KFC หมู่นั่นเด้
KFC ครับผมอ๋อ KFC เอาแบ่งกันครับผมแบ่งกัน
นี่บ่นี่
มูมะมูลามามามาโอมอุอะมูมะมูลามามามานะสิวังพมมามะอาอุนะสิวังพมมามะอาอุนะสิวังพมมามะอาอุรถคันนี้เป็นรถขนเงินขนทองให้เอาเงินเอาทองมาให้เขาเด้อให้นักเงินนักทองเด้อปู่เด้อสาธุแม่ย่านางสาธุ อ้าวบัดนี้มีแต่เงินมีแต่ทองบัดนี้
ที่ได้สอบถามเด้อครับเด้อตัวเลขงวดที่แล้วนี่ไหมครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
5070นี่ อ๋องวดที่แล้วนี่เพิ่นจะโชคดีบ่ก็
มาเร็วขอบคุณหลายๆขอบคุณสุขุสุคนครับขอบคุณสุขุสุคน
รอติดตามไปพร้อมๆกันเด้อครับเพื่อสิได้สอบถามเจ้าของรถเพิ่นว่าเพิ่นได้บ่ อ๋อเลขงามเนาะครับเนาะงวดที่แล้วนี่เป็นจั่งใดน้อครับได้ อ๋อ ก็สิได้กลับเด้อครับบัดนี้
ครับแล้วก็ พี่น้อยเพิ่นก็พากลับมากราบมาจั่งซี้ครับ <laughs> ครับขออนุญาตบาดคำสิ่งใดที่ล่วงเกินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ก็ขอโทษขออภัยครับจะมีเวรกรรมต่อกันครับผม
โหสิกรรม อโหสิกรรมเป็นอภัยทาน
ครับ
สา
ญาติโยมทั้งหลายจงเป็นสุข
ครับ
มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เด้อ
สาธุ ครับสาธ
เหลือใช้ชาตินี้
ุ
เหลือใช้ชาติหน้า
ครับ
เหลือใช้หลายชาติ
ครับ
ตลอดถึงความผาสุกแห่งจิตแห่งใจจงเกิดมือเด้อ
ครับ
อย่ากรรมกว่าคน อย่าจนกว่าใครเด้อ
ครับ
ตามสบายเลย
ครับ
ครับขออนุญาตครับผม อืมผม
เพราะว่าเพิ่นมรณะแล้วเพิ่นก็มอบให้อันนี้ครับให้เป็นคนดูแลตำหนักเพิ่นครับแม่นครับเพราะว่าเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็เสด็จมานี่นะครับเพราะว่าเป็นเรือนรับรองนะครับอันนี้เพราะว่าถ้าบ่มีบุญบ่มีบารมีก็สิบ่ได้เข้ามาครับ
ครับ
แม่นอีหลี
แม่นครับสิบ่ได้เข้ามาเห็น แม่นครับ
ไม่ มาแต่ว่าจากเทื่อจากเทื่อก็บ่ถึงหม้องนี้จักเทื่อ
ครับ <chuckles> แม่นครับ ครับถ้าบ่มีบุญบ่มีบารมีสิบ่เห็นสิบ่ได้เข้ามาเห็นสิบ่ได้เข้ามาสัมผัสหม้องนี้ครับ
ครับ
แม่นอีหลีจ้ะ
ครับ
ครับอันนี้
เอามาเอาเรื่องอยู่มั้ง
เอาโอ้นั่นเอออยากแจก
โอ้เหรียญพระธาตุขออนุญาตด้วยครับเด้อบัดทีนี้
เขาบ่ต้องซอง
<laughs>
ซองเบิด
รับจากมือ
สา
ปู่
ธุเข้าแถวเด้อครับเป็นแถวนี่เด้อเป็นแถวเอาครับเป็นแถวเอาครับเป็นแถวเอามาเด้อ
อืมครับผม จะได้รับโชคนำปู่ โอ้ย
อันจังลงปัจจัยใส่พานเอาพานเอา เอาหาพานหา เขาอันนี้เด้อครับผม ครับ